เฮ้ยลูกค้ามายังวะดูดิ
นู่นเปล่าคันนู้นเปล่านู่นน่ะได้
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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 
พี่ครับพี่ครับพี่ครับลำโพง Mercury พี่นี่ Mercury เสียงดีนะครับผมเสียงนักร้องชัดแจ๋วมาก
พี่ต้องเลิกกะมา
เดี๋ยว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 ขอทีละคนครับ
พี่ครับผมของผมลำโพง Mercury R62 นะครับผมติดตั้งพร้อมกับ tweeter แล้วก็ sub box นะครับผมราคางบเพียงแค่ 15,000ครับหมื่นกลางๆพี่สามารถได้เสียงคุณภาพที่สามารถเปลี่ยนโลกได้เลยครับ
เดี๋ยวขอฟังอีกเซตก่อนแล้วกันครับ
โอเคได้เลยพี่
นี่ค่ะพี่ Ground Zero Iridium จากประเทศเยอรมันคู่กับ sub box นะคะ แค่ 20,000 กว่าบาทเองค่ะ ติดตั้งฟรีเลยค่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอฟังอีกชุดก่อนแล้วกันครับ
โอ้โหพี่ตัวนี้เลยครับลำโพง Ground Zero Uranium ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยพี่แม่เหล็กเป็นนีโอไดเมียมนี่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Ground Zero พร้อม sub box Mercury ราคาไม่แพง 34,900 บาทนี่เอามือสัมผัสดูก่อนได้แม่เหล็กอย่างดีพลาดไม่ได้จริงๆตัวนี้เลิกงานมาใช่ไหมเราหน้าตึงเชียร์นี่ติดตั้งได้นะครับพร้อมติดตั้งเลยราคานี้แถมฟรีระบบงานสายจองได้เลยหรือติดเลยได้พี่ร้านกำลังว่าง
เดี๋ยวขอดูอีกเซตนะครับ
ได้ครับผม
ตีตู้ไปเลยไหมพี่ นี่เลย 89,500 บาท ชุดลำโพง Ground Zero จากเยอรมันของแท้แน่นอน มีลำโพงชุดคู่หน้าคู่หลัง และ sub 2ตัวพร้อมตีตู้ ราคา
89,500
เอ้า รู้ราคาได้ไง
ก็ผมเป็นเซลล์ที่นี่ ก็ผมเป็นเซลล์ที่นี่ ก็ผมเป็นเซลล์ที่นี่